ฮัลโหลเธอตอนนี้ก็ตี2:18นาทีนะจ๊ะเธอจ๋านี่จ้ะเธอมานี่เลยจ้ะเธอ Foodland จ้ะเธอจ๋าฉันหิวข้าวมากเธอฉันก็ต้องมาหาอะไรกินเธอรู้อยู่แล้วว่าฉันจะต้องสั่งอะไรใช่ไหมเธอรู้อยู่แล้วนี่ฉันก็เดินมาเลยจากเคาน์เตอร์จ้ะเธอจ๋าที่เดิมจ้ะเธอจ๋าที่ Foodland นะจ๊ะเธอมาถึงปั๊บก็ เดิมๆเธอนี่เมนูอาหารแล้วก็พลิกไปนี่จะเธอข้าวผัดอเมริกันและเธออยากกินมากฉันไม่ได้กินมาประมาณแบบว่าครึ่งปีได้เธอมาถึงปั๊บเธอสิ่งที่ต้องทำก็คือนี่ค่ะเธอนี่เลยค่ะ พริกน้ำปลาเท่านั้นจะเธอจ๋าที่จะทำให้แบบว่า เป็นแบบว่าข้าวผัดอเมริกัน อย่างแท้จริงนะจ๊ะเธอนี่อร่อยมากอะเธอฉันบอกเลยข้าวผัดอเมริกันที่ของ Foodland นี่คืออร่อยจริงๆอะ นี่เธอดูสิไข่ เยอะมาก ชื่นใจอะเธอซีดเลยเห็นปะเธออร่อยมากเธอดูที่นี่และนี่ยำแหนมเธอวันนี้ฉันสั่งยำแหนมมากินด้วยเธอยำแหนมเธอของที่นี่คือรสชาติแบบแซ่บมากเธอ ยำแหนมที่นี่นะเธอเขาแบบว่าเธอยำแบบบ้านมากเลยอร่อยมากเธอนี่กินแล้วชื่นใจและนี่ก็คือหน้าตาข้าวผัดอเมริกันของฉันเธอครบเครื่องสุดๆและเธอฉันบอกให้อันนี้ค่ะฉันอยากกินด้วยราดหน้าเธอยำแหนมราดหน้าข้าวผัดอเมริกันซึ่งไม่เข้ากันเลยแต่ฉันก็สั่ง และนี่ก็คือสเต็กจ้ะเธอเป็นของชาวต่างชาติที่เป็นตากล้องให้นะจ๊ะเธอเพราะฉะนั้น ชาวต่างชาติก็ต้องกินสเต็กไปเธอเป็นเรื่องปกติกับสลัดเนาะเธอเนาะส่วนเราก็ชาวไทยอะเธออ่ะกินกันเข้าไปสิเธอนี่ปรุงกันแบบไทยสไตล์เลยเธอจ๋านี่ อร่อยอะเธอกินทุกอย่างเธอฉันหิวมากเธอตี2กว่าใครหิวก็ Foodland เลยเธอฉันขอแนะนำเธอมันอร่อยจริงๆเธอนี่แล้วเส้นหมี่ใส่ไข่เธอ เธอชื่นใจที่สุดเธออันนี้ฉันบอกเลยนะ นี่คำนี้ฉันกินให้เธออ้ำ <laughs> เธอมันอร่อยอ่ะเธอแต่มันร้อนมากแต่อร่อยจริงๆเธอยังไงก็ตามเธอ คิดอะไรไม่ออก Foodland เท่านั้นเธออร่อยจริงๆเธอดูสิหน้าตาดีอ่ะอ่ะถูกและดีที่ Foodland จริงๆนะเธอนี่เธอนี่มีน้ำแตงโมด้วยจ้ะและนี่ก็คือนี่เธอ อร่อยมากเธอเจอกันนะเธอบ๊ายบาย